เสร็จแล้วค่ะ ลวกกะหล่ำดอกแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง หวานอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ อือหือ อร่อยมากค่ะ แซ่บแซ่บ ต้มน้ำให้เดือด น้ำประมาณ 1 ลิตร น้ำ 1 ลิตรค่ะ เกลือ 1 ช้อนชา จ้า จ้าแม่จ๋า เกลือ 1 ช้อนชา ผงนัวไปช้อนชา ผงนัวครึ่งช้อนชานั่นแหละ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา น้ำมันหมู 1 ช้อนชาค่ะ คำพันธุ์ใช้น้ำมันหมูนะคะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ ลวกประมาณ 1 นาทีค่ะ 1 นาที 2 นาที ลวกประมาณ 2 นาที
3 ถึง 5 นาที
ลวกประมาณ 2 นาทีค่ะ เพราะว่าน้ำเดือดเดือด ลวกแค่ 2 นาทีแล้วตักขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นมา นี่ สวยสดเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ลวกแค่ 2 นาที แต่ว่าน้ำต้องเดือดเลยค่ะพี่น้อง น้ำเดือดๆเลย พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ